ในตู้เย็นโบเครือก่อนโบก็ซื้อมาไว้
ฮะ อยู่ไส อยู่หน้าบ้านถนอมยังคือเก่าบ่
คุณยายชี้เป้าละคุณยายชี้เป้าตะไคร้
อยู่หน้าบ้านถนอมยังคือเก่าบ่
ภาษาอีสานจิ้งหรีดตัวใหญ่นี่เอิ้นว่าหยังจ้ะ
จิ้หรีด
อิหยังนะ
จิ้หรีดเด้ก็เอิ้นจิ้หรีด
แม่นหรือเปล่า
แม่แม่จิ้งหรีดภาษาลาวเอิ้นหยังวะแม่ <laughs> จิ้งหรีดภาษาลาวเอิ้นว่าหยัง เออก็จิ้หรีดเด้หนูก็ว่าหนูว่าหนูเอิ้นบ่
จิ้งหรีดตัวใหญ่เลยนะแม่
แต่ว่า
จิโก้งนี่หนูว่ามันผสมโคราชบ่
อันถ้าว่าเป็นแมงอันนี้เขาเอิ้นแมงสะดิ้งถ้าเป็นแมง
สดิ้งมันตัวเล็กหรือเปล่าแม่
เอออันนี้ยังแม่ยังเข้าใจว่าสะดิ้งอิหยังคือตัวใหญ่แท้
ทำไมบางคนเขาเรียกจิโก่งพี่บุตรบอกว่าแมงสดิ้งพะเนี่ย
อือเห็นบ่ภาษาลาว
ตกลงเขาเรียกอะไรจิ้งหรีด
ภาษาลาวเอิ้นว่าสะดิ้ง
สำหรับมื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ ถ่ายทอดสดอยู่บ้าน บ้านอะไรนะ
บ้านหนองปรือจ้ะ
บ้านน้องปรือเด้อจ้ะเด้อ
มาสิบเที่ยแล้วจ้ะ มา
จื้อบ่ได้จักเทื่อเลย มื้อนี้ก็เข้าครัว อาหารพื้นบ้าน น้องกุ้งบอกว่า
จิโปมอ๋อจิโปมแม่นเออเขาเอิ้นว่าจิโป
กุ้งมองพี่พลาผิดไปเออใช่เขาเรียกจิโป ม
ม อิหยังวะ
สำหรับตอนนี้ก็ พี่ออเดอร์เด้อจ้ะเด้อจิโปมจิโปม
จิโปมถูกต้องถูกต้อง
ทอด ไผบ่ใส่อัน รสดีก็บอกเด้อเพราะว่าแม่ค้าใส่ ครึ่งซองพุ่นล่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่แม่นซองน้อยเด้
ซองใหญ่ซองใหญ่แบบหกสิบเก้าบาทอะซองใหญ่ๆอะ
อิหยัง ผมเพิ่มไปเบิด
อ่าผมเพิ่มกับบ่เหลือ ไปเบิด ผมทุกทุกส่วนเลยนะคะ
<laughs> ผมมีจัก <laughs> ผมมีจักส่วน
ขนจมูกจังซี่นะหมายถึงแบบขนจมูกเนี่ยนะ
เอาดีๆผมมีจักส่วน
หลายส่วนอยู่นะจ๊ะ อันใบที่ใส่นั่นบ่ต้องเด็ดนะจ๊ะแบบบานๆแบบพี่บุตร <laughs> พี่บุตรบอกว่ากินน้ำกินน้ำ
มามาค่ะ ทอดกรอบๆให้มันฟูว่าซั่น
ตอนนี้ก็เป็นช่วงใจซามยามดึกนะคะ วันนี้พลาก็พาทุกท่านกำลังเข้าครัวอยู่ที่ เชฟเลไลซึ่งเชฟเลไลบอกว่าจริงๆแล้วในส่วนของสมุนไพรหรือว่า herb นั้นนะคะก็จะต้องมีใบตะไคร้ด้วยแต่ว่าก็กลัวว่าจะไปเจอคองูเข่า งูอะไรนะงูเห่า
งูเห่า <laughs> งูเข้าว่าซั่นวะ
มันไม่ พลาไม่มีใครแย่งพืชหรอก
ได้แล้วคุณเลไลได้มาแล้วตะไคร้
นี่ตอนแรกตอนแรกเชฟบอกว่าเชฟบอกว่าต้องใส่อันตะไคร่น้ำพะเด
อืมแล้วก็
งูเห่าจ้ะ
แล้วก็ซีดน้ำลาย
อันนี้คือเหลืองกรอบนะจ๊ะ เหลืองกรอบ
เรื่องใหม่จ้ะ
จ้ะ
กรอบหรือยังลูก
ยัง
อืมแม่ยายบอกว่าจีโปมกับตัวใหญ่ๆคุณแม่สรุปว่าอันนี้เอิญว่าจีโปมแมันปะจ๊ะ
อันอันนี้ใหญ่ไปนี่โตส่ำ นี่
นี่จีโปมแมันปะ
นี่
แม่น
นี่
นี่จิโปมบ่แม่นจิ้งหรีดเดะนี่จิโปม
บ้านเรามีบ่ไปเก็บนำฟองไอ้ฟอนนั่นงาเดี๋ยวนี้
จ้า
จิ้งหรีดน่ะเดี๋ยวนี้บ่มีคน
เออ
อั่น หว่านงาเนาะ
เอา
มันก็อยู่ในรูนั่นตั่วบัดนี้
ไปโกหากลเอาติบัดนี้
บ่ไปเปิดใบไม้
แม่ยังเฮาแบบกินเพิ่นจังซี่เฮาสิบาปบ่แม่
บ่
เป็นเป็นหยังคือบ่บาปขอเหตุผลหน่อยจ้ะแม่
เขาขอเหตุผลที่เพราะว่ามันเป็นอาหารของ
จ้า
เนี่ยเห็นบ่บอกแล้วหนูบอกแล้ว
สัตว์โลก
เบิ่งหน้าผู้เว้ากันเด้เนี่ยเพีย
คือบ่ใส่แฟลชให้เรา
<laughs> ลืมค่ะ
ว่า
งาน
มันเป็น
แล้ว
บ่น่าเชื่อว่าคุณแม่เลไลนะคะ
อาหารของสัตว์โลกทั้งหลาย
สามารถที่จะหลบพ้นจากคองูนะคะ
งูเข้า
งู <laughs> ไปหาอันตะไคร่มาได้นะคะ
แล้วเราจะว่างูเห่าแล้วเอิ้นงูเข้าแกงใส่หน่อไม้เด้อ
อุ๊ย จ้า
แซ่บหลายเบ้ยพี่บุญนี่
มันแกงได้จริงๆอะตัวสำเนียนะ
แกง
แม่น
จิโปมอันนั้นจิโปม
จิโปมอันที่
อ่า
อันอัน
พี่บุตรบอกว่าแกงใส่หน่อไม้เด้อแซ่บหลาย
จิโปม
หน่อไม้สมนะหน่อไม้สม
มันเป็นจิโปมได้ไรนี่
เจ้
เออจิโปมบ่แม่นจิ้งหรีด
อ๋อ
จิโปมคักๆเลยเขาไปหาคนจั่งใดให้แต่พอได้
เออแม่นจิ
แม่ใหญ่
ตำ
โปมเพราะข้อยว่าคือตัวใหญ่เด้
บอกจิโปมคักๆ
เนี่ยงานมีคนเถียงไงก็เลยบอกคัก
จิโปมคักๆ
ที่จริงมันต้องใส่น้ำมันหลายกว่านี้นะ
แต่เก่าอยู่ในอั่นอยู่นำนาเราอยู่ในร่มไม้นี่ ตอนเราอั่น
ๆนี่เชฟ
ไถไถ
เชฟ
ผู้กำกับ
ไถฮุดนายามนั้นเราก็ไปป่น
แม่จะกินโลดติ
นี่
มีความมีความ
เกาะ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 เล่าน้ำเด้บ่แม่นธรรมดาเด้
บ่เกาะบ่ได้
ซื้อหยังจ้ะสัมภาษณ์หน่อยจ้ะพวน
แก้วเขาไว้ยังปิดปากแล้วบัดเนี้ย
ซื้อหยังจ้ะผู้สาว ผู้สาวบ้านนี้ซื้อหยังคืองามแท้
แม่ลองจ้ะ
แม่ลองอายุกี่ปีจ้ะแม่ลอง
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบ
ปิดปากนั่นคือเขินแม่นบ่จ้ะ
เอออยากอาย
พลาฮู้โลกฮู้นะคะแม่
แม่ใช่แล้ววะ
แม่ลองแม่ลองนี่มีมีทาประจำน้ำนะเนี่ย
แม่หนูว่ามันได้แล้ว
เนี่ยเกาะข้านน้ำนะบ่แม่นธรรมดานะ
มันเป็นเบาๆยังเวลาตัก
นี่
เบาๆอยู่
อืม
มันสุกแล้ว
มันเบา มันเบาแต่บาดแหลกหนู
มันสุกบอกคุณแม่แม่น้องยังดิบอยู่นะพี่บุตร
จิ้งหรีดนี่เรา
ต้องต้อง
บอกว่า
ต้องเอาขึ้น
เลี้ยงเอาก็ได้จิ้งหรีดนี่เราเลี้ยงก็ได้
อยู่อุดรบ้านพี่ตัวละสองบาทสองบาทเลยเหรอพี่บุตร
ลองเอาลองเอาใส่นี่ให้แม่จักตัวดู
เอา
อันนี้ของของน้องสาวพี่ที่ทำงานพี่ที่พระทำงานที่มรสนะคะเขาเลี้ยงขาย
ใส่ให้แม่จักตัวดู
อันนี้โลหนึ่งสองร้อยเด้อสองร้อยคือซื้อแบบเพิ่งเพิ่ง
ทานแล้ว
เป็นแบบน้องจิโป่มที่เพิ่งเสียชีวิตประมาณสี่วินาทีเท่านั้น
กรอบแล้วลูก กรอบแล้ว
กรอบแล้วกรอบแล้วเดี๋ยวมันใหม่
นี่ เดี๋ยวไฟไฟแรงนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้ว
เอาใส่เทีละน้อย
นี่
อืม
เดี๋ยวมันไปหลายกว่านี้
มันซ้อน
นี่
มันบ่มีกับช้อนใหญ่อ่ะ
เออ เอาทีละน้อยไป เอาไปหนูสิยกจากไฟ
อืมโอเค
เครื่องปรุงนี่เอ่อแม่ไรบอกว่าซื้อรสดีมาแล้วประมาณสามสามสิบกิโลกรัมนะคะ
เหมาโรงงานจ้ะ
เอ่อสปอนต้องเข้าแล้วนะคะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะนี่หลายคนอยู่ในเมืองกับ sorry น้ำเด้ออยู่ในเมืองนั่น sorry น้ำเด้อ
คือถอดดึกแถเรื่องของเรื่อง
เพิ่งมาหอดจ้ะติดฝน ติดฝนติดพายุ นี่
ฝนก็ตกประมาณ
สรุปสรุปคือสายพันธุ์ตัวใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าจิโป่มด้วยจ้ะเด้อ
จิโปมจิโปมค่ะคนอีสานมาเรียก
เออหนูคือหนูคือ หนูคือจื่อชื่อบ่ได้วะ
อืม
จิโปมที่นี่โอ้ตะกี้แม่พาไปกลนกันยังเอากลไว้ในขุมมันจิ
เออ
นี่
โปมแม่ไปอะไรงัวอะไรควาย
มือ
นี่ไล่อย่างนะแม่
ไปอะไรควายอะไรงัวกลับขึ้นมา
แม่น คน
ให้ให้หลานอยู่กับผมที่
นี่หลายคนบ่หูนะจ๊ะ
กับคุณตา
ภาษาอีสานไล่ควายเนี่ยก็คือไล่ควายนะคะ
ไรควาย
ผู้ลังคนนั่นเบยหัวกดหัวเราะมานี่คือหมายความว่าจังได
พาไปเลี้ยงงัวเลี้ยง
ไรควาย
ไล่ยังนะ
ไรควายจ้ะ
มีทั้งงัวทั้งควายเนาะ งัวก็มีควายก็มีก็เอาไปเลี้ยงใส่กัน
ควายจ้ะ
อืม แม่ร้องนี่ผู้เชี่ยวชาญเลย
แม่น
นี่
ขุดหลุมให้หลานอยู่เจ้าของไปไล่ควายอยู่
อ่าโอเค
ป้าสุดยอดเลยอ่ะ
คือต้องการรสดีหน่อยหลายแค่นั้นแหละ
กลับมามันก็บ่ฮ้องบ่ไห้เด้ล่ะ
นี่ร้านเลี้ยงง่ายเนาะแม่เนาะ
อืม ว่าก็สุดยอด
ใหญ่มาก
เลี้ยงง่ายสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดตัวจังหวัดไง
สุดยอดบ่ไห้บ่ฮ้องพาไปไสไปหมด
นี่
มันเป็นกึกไว้
นี่ หลายคนแปลประทันเลยจ้ะ แปลประทันเลย
แม่โอ้ยแม่ว่า
จะได้ไปหาหมอสิสงสัยเกิด
มันสิเว้าเป็นบ่ล่ะพี่หลานเจ้า
แม่คนเลือดเซนี่บ่
เดี๋ยวตอนนี้อ๋อเชฟกำลังหาเครื่องปรุงอยู่นะคะ ทุกท่านก็กำลังอยู่กับแม่ล่องนะคะ วัย เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ กับท่าเกาะคานนะคะ ในตำนาน
น้องชายหลาอันพี่หลานมึง หันเอ้ามันเสียงเว้าเป็นบ่ว่าสิเป็นเกิด
นี่
พ่อใหญ่โสดเด้
พี่อืม
พ่อใหญ่ต้องมีความห่วงใย
มันก็บ่เว้าน่ะ อืม
อ่าโอเค
อืม
มันใหญ่ขึ้นแล้วมันเว้าบ่บัดนี้ มันก็บ่เว้าคือเก่า
อืม
เอาเดี๋ยวปรุงเครื่องเดี๋ยวให้
เออเดี๋ยวให้แม่ลายเตรียมเอ่อรสดี สามสิบ กิโลกรัมของเรานะคะ อันแม่ไล่จ้ะ อันนี้ไส้ลายปันไดจ้ะ
ไหน
รสดีนี่ พี่บุตรบอกว่าน้องพอลล่า
แล้วแต่คนชอบมากน้อย
สรุป เธอ
ใส่น้อยๆก็ได้หลายๆ
เออเลื่อน เอา เอานิ้วสไลด์เลื่อนให้หน่อย สรุปเธอ คนเหนือหรือคนอีสานจะเนี่ยรู้เบิดสุอย่าง หนูบ่หูอย่างเดียวหูภาษาค่ะ น้องนั้นหนูหูเบิร์ด
บ่รู้ว่า
ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้นะคะ
รสดีแม่นมีอันใหม่บ่อันนี้คือบ่ผงปานใดวะ
มันอันฝนตกเนาะ
ได้อยู่
นี่ฝนตก ฝนตกใส่รถดีเฮาเปียกแล้วนะคะ
ตกแล้วมัน มันจะชุ่ม มันซุ่มมันจืดมันแฉะ
พี่บุตร
โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่บุตรบ้านพระลาอยู่เหนือตอนล่างกลางตอนบนพระลาก็เลยเลือกอยู่อีสานนะ ส่วนสำเนียงเนี่ยเพื่อการอยู่รอดจริงๆ
เดี๋ยวแม่ไปเอาใหม่อันนี้มัน
มันอยู่ลาวก็เลยต้อง
อ่า ระหว่างที่เรารอเอ่อรถดีจากทางบ้านหนองอีหลุบนะคะ แมว แมวบอกว่า แปลให้เฮาฟัง แนมูเฮาฟังบ่ฮู้เรื่องฉันบ่เสือเธอ เธอเป็นผู้สอนฉันบอกภาษาอีสานแมว เธออย่ามาตัว พบกับแม่ลองไว้จะสุด
กับการป้องปาก
นี่แม่ลอง แม่ลองมาทันแล้วนะจ๊ะ แม่ลอง เอ่อ สาวหัวแถลงนี่งามสุผุสุคนบอคุณแม่
โอ้ยจังละเนาะ
คุณแม่ว่าคุณแม่งามบอ
ก็ไข่เติบ
ปู
บึ๊บ ผู้ลังคน
ผู้ใดสิว่าเจ้าของขี้ร้ายเนาะ
ผู้ลังคนกดหัวกดหัวใจมาแล้ว พี่ยอมพนะ มันเป็นธรรมดาอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องจิป่มนะคะได้สงบนิ่งตอนนี้แล้วก็เหมือนเราแบ่งมาทอดประมาณครึ่งกิโลนะ ใครสนใจก็ inbox ถามได้เดี๋ยวพลาจะส่งเฟซนะคะ
ผู้ใดล่ะเขาอืมเพิ่นไปขายให้เขา
ฟาร์มเขาอยู่ที่ตรงในเมืองนะชื่อพี่ป้อมนะคะติดต่อได้เลยนะจ๊ะติดต่อได้เลย
เขาเลี้ยง เขาเลี้ยง เอออันนี้ก็ได้
เขาเขาเลี้ยงนี่เขาสิเฮ็ดแบบใด
อันนี้อันนี้ร้านค้าเพิ่นปิดหมดแล้วนะจ๊ะเพราะติดฝน
นั่นล่ะ
อืมจ้า
ร้านร้านเขาไอ้นี่เนี่ยเขาเลี้ยงเขาสิปูปูนแล้วเขาก็สิเอาทรายลงแล้วแต่เขาก็สิเอาโตมันมาไข่ใส่
อยากเลี้ยงบ่
โอ้ยบ่บ่มัน
บ่
บ่มัน
อันย่างบ่ฮอด
อยู่บ่
บ่มันนี่แปลว่าเอ่อบ่
แปลว่าย่าง
บ่ขยัน
ขยันนะคะ
บ่ไหวย่างไปแล้วมัน
มา
ได้ไหม
ก็งอลงล่ะ
นี่
นี่
ดูหน้าสดไหมอะไรไหมทุกคนพร้อมอย่างตั้งสติเด้อ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว พร้อม อันแม่ไล่นี่รสดีนี่เปียกฝนน้ำได้บ่แม่นรสดีธรรมดา
เชียบ
เอาลูกต้องเขย่าพลิกพลิกพลิก
อ่า อันนี้กินไปนี่แกบๆนี่บ่แม่นใครนะจ๊ะรสดีจ้ารสดี
ให้มันเข้าให้มันเอา
เป็นเม็ดเม็ดอยู่เลยจ้ะ
เม็ดๆเลยเป็นก้อนๆเลย
ลูกพลิกพลิกแบบนี้นะลูกอ่า
นี่
ให้รสดีมันละลาย
ข้อยอยากให้เจ้ามาเห็นแต่มันน้อยๆอัน
อย่างที่บอกแล้วเด้อฝนมันแห้งนะจ๊ะ
มันบ่เว้าเนาะ
ฝนมาโคราชแห้งก็เลยเปียกรสดีเฮานำนะคะ อืม
มันบ่เว้าง่ายตัวมันเข้าโรงเรียนมาหยังบ่เว้าเดะมันเซย
ปานนั้นคือจ้างพัดลมคัน ปานนั้นคือเอาเข้าโรงเรียนเร็วคัน
แม่ลองซิมให้แน่แม่ลอง
เอามา
แม่ไล่ใส่รสดีแล้วสามกิโลบักเมื่อกี้นี่
คุณ
สามกำมือ นี่
มันมันเปียกนะพอเกิดเลยใส่
นี่พระเอกพระเอกมิวสิกมาแล้วนะคะ ผสมผสมซิมให้แน่
เกาหลีเสื้อ เสื้ออย่างเกาหลีเลย
แด่แด่แว่นไม่แล้ว
อุ้ยราคาสิบห้าแล้ว
ตาเห็นหุงแล้วนะจ๊ะนี่
กินนั่นใบอันนั้น
นี่
ใบมะกรูด
สเต็ปการชิม อ่ะตรงไหนมันที่อร่อยที่สุดแม่
อันอันขาหน่อยมันกินบ่ได้มันจะคาดเขียว
ขาน้อย ขาใหญ่อยู่ตรงไหนจ๊ะขาใหญ่
ขาใหญ่กินแล้ว
ขาใหญ่แม่กินแล้ว ฝากช่อง YouTube พล่าพล่าน่ะลืม Channel ด้วยนะคะ
ยำมงใด
เดี๋ยว สวัสดีพี่เน่เน่ค่ะตอนนี้กำลังทอดจิโป่มนะคะที่มาจากการสั่งออเดอร์มาเป็น pre-order นะคะเคอรี่ไม่มีส่งไม่ไล่ซิมเบิง
แม่ใส่ซิดซอสหน่อยหนึ่งบ่
พอดี พอดีบ่บ่เค็ม
เออกับปกติเขาก็ใส่ซอสน้ำ
อืม ถ้าใส่ซอสก็สิ
อือหือแซ่บประมาณฮ้อน
เป็นอัน พอดี
หมดเอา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 ซอสใส่นิดนึง
ผู้จังผู้ผู้กินเค็มก็สิว่ากินบ่ได้
นี่
หืมขาติดคอ
รสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะรสชาติ
ไม่ได้กินผ้ากันเด็ดขามันเนี่ยนะ
นี่
นี่
พี่
มันสิเห็ด
ขาหน่อยเลย
เน่เน่พี่เน่เน่บอกว่าแซ่บบอแซ่บบอแม่แซ่บ
เอาคือคือแท่นหนาเนาะ
เอ้าหน้าสดเนาะ ฉันไม่ได้แต่งหน้ามาฉันก็บ่ดอกออกกล้องเด้อ
ลิปสตงลิปสติกก็บ่ทา
ซอสที่เมียก็โดนอ้าว
นี่สด
สิสลิป
ตอนนี้ก็คือก็คือเข้มแล้วนะคะ
อืม
แซ่บบ้านน้องโบไปเด้อ
เออแซ่บจ้าดู
มันหันพอดีเนี่ยมัน
พี่บุตรพี่บุตร
แซ่บจ้า
เบิ่งเด้อสามสาวสามสาวซิมพุ่นละเที่ยงคืนละเที่ยงคืน
เออแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
อ่า
ไปเบิ่งให้ซิม
อ่าใส่จาน
สุนิสาสวัสดีครับพุ่นน่ะ เอฟ ซี เพิ่น
ผู้ใดอ่ะ
พี่เน่เน่นี่
นี่คัน
อืม
นี่ขาหน่อย
เดี๋ยวมี
คุณแม่ลองยังคาใจขาใหญ่ขาหน่อยกินกันเด้อบัดเด้อ
เลย อันมันต้องโตเขา
เพื่อน บ่แม่นธรรมดาสูเพื่อน เพีย เพีย
บีกินตะไคร้
พอลล่านาลืม Channel พอลล่านาลืม Channel ซัมนี่กันเดอร์สู่ซัมนี่กันเดอร์บาย